สวัสดีครับ เอฟ บี แฟลชงานส่งนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนนะครับ ท่านก็ส่งให้เราทำ ที่เพจ เอฟ บี แฟลชงานส่งนะครับ ลูกค้าต่อต่อนะครับ ก็จิ้มที่ลิงก์โปรไฟล์นะครับ ลูกค้า YouTube นะครับ สแกนที่บาร์โค้ดนะครับ หรือพิมพ์แอปสีฟ้านะครับ พิมพ์คำว่าแฟลชงานส่งนะครับ ก็เจอเรานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น vivo นะครับ วาย สิบสอง เอส นะครับ ส่งทำหนึ่งวันนะครับ ก็ทำการ test ทั้งคืนแล้วเรียบร้อยปกติดี ไม่มีอาการจะกลับไปล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือรหัสรุ่นจะเป็น วี สองศูนย์สองหก นะครับ ตัวนี้ vivo วาย สิบสอง เอส นะครับ ก็ส่งทำหนึ่งวันนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ก็วันนี้ลองซิม ดี แท็ก เรียบร้อยนะครับ Wi-Fi ดูหนังฟังเพลงก็ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกค้าจาก จากต่างจังหวัดส่งพัสดุมาให้เราทำนะครับ ก็ส่งทำได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ตัวเครื่องไม่มีการแกะทำใดๆนะครับ หลังทำใช้งานได้ทุกซิมนะครับ ปลดล็อกถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ฝากเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการปลดล็อกเครื่อง vivo นะครับ ท่านก็กดนะครับ ดอกจันสี่เหลี่ยม ดอกจันสี่เหลี่ยม ห้าห้าแปดแปด สี่เหลี่ยม ดอกจัน อันสี่เหลี่ยมนะครับ มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ แล้วท่านก็กดย้อนสอนนะครับ ย้อนสอนตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งอย่างนี้ให้เราดูนะครับ เพื่อทำการเทียบรุ่นและเวอร์ชั่นที่ถูกต้องนะครับ เราก็จะบอกว่าปลดได้ปลดไม่ได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เครื่องมันก็ ปลดเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้สำหรับท่านที่ต้องการปลดล็อกเครื่อง vivo นะครับ ก็กดตามที่ผมบอกนะครับ แล้วก็จะ ถ่ายรูปมาให้ผมดูนะครับ อันไหนได้คือได้ อันไหนไม่ได้คือไม่ได้นะครับ บางรุ่นก็จะมีข้อแม้ เช่นห้ามรีเซ็ตนะครับ บางรุ่นก็จะมีข้อแม้ ธนาคารไม่ได้นะครับ ท่านต้องทำทำความเข้าใจก่อนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ปลดล็อก vivo วาย สิบสอง เอส นะครับ ส่งทำ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ ขอบคุณมากๆครับ